นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ วันนี้พวกเธอเอาเงินมากี่บาทกัน เราเอามาสามร้อยแบ่งไว้ในกระเป๋าหนึ่งร้อย
เฮ้ย นายได้เงินกี่ร้อย ได้ร้อยหนึ่ง เราก็ได้ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ย พวกนายทำอะไร เราเห็นหมดนะ สิ่งที่พวกนายทำมันไม่ดี เอาเงินไปไว้ที่เดิม ไม่งั้นเราจะฟ้องครู
เฮ้ย ทำไงดีวะ นายอย่าไปฟ้องคุณครูนะ ฉันจะเอาเงินอันนี้ไปไว้ที่เดิมแล้ว
ไหนเอาไปคืนสิ สิ่งที่พวกนายทำมันไม่ดี อย่าทำอีกนะ
ขอบคุณที่เตือนสติพวกเรา